เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขเปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
สวัสดีครับ วันนี้นัตตี้หนีเที่ยวเพิ่งจะกลับมาจากการเดินทางไปร่วมเจรจาธุรกิจนะครับ ไปกับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA เนี่ยนะครับ เพิ่งจะกลับมาจากประเทศอินเดีย โดยเดินทางกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แล้วครับ แล้วก็กลับมาก็ใช้เวลากันไปประมาณ ห้า สี่ห้า วันนะครับ ก็มีเรื่องมาเล่ามากมาย แล้วก็ดูแล้วมีโอกาสดีๆ ที่ประเทศไทยนะครับ จะได้มีโอกาสเปิดพื้นที่ครับ แล้วก็ เปิดรับตลาดใหม่ๆ ดูซิว่าเมืองที่เราไปคนที่เราไปชวนมาเนี้ยเขาเป็นใครเขามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นัตตี้หนีเที่ยวก็เลยจะพาหนีเที่ยวไปที่เมืองสองเมืองในประเทศอินเดียครับ ก็ทางการครับเขาก็เปลี่ยนชื่อนะครับจากเมือง โคชินมาเป็นโคชินะครับ จากที่เคยสะกดด้วยตัว C ขึ้นด้วยตัว C ก็เป็นตัว K แทนนะครับ แต่ว่าไม่อันนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ เมืองนี้ครับมันเป็นเมืองที่มีความน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าดาวรุ่งนะครับ ดาวรุ่งในในเรื่องอะไรบ้าง เป็นเมืองท่าโบราณครับ เป็นเมืองท่าตั้งแต่ในสมัยอดีต แล้วก็มีอิทธิพลนะครับของชาวตะวันตกมากมายนะครับ เริ่มตั้งแต่โปรตุเกสนะครับมีดัตช์นะครับ แล้วก็ถึงจะมาเป็นอังกฤษ ซึ่งไม่เหมือนกับทางตอนเหนือของของอินเดียเขานะครับ เพราะทางอินเดียเนี่ย ทางตอนเหนือเหนือเนี่ยก็จะมีอิทธิพลของอังกฤษมากมากกว่านะครับ ทีนี้ด้วยความที่เป็นเมืองท่าครับ พวกโปรตุเกสก็ดี พวก ดัชก็ดีนะ หรือฮอลแลนด์เนี่ยเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญในการร่องเรือ เพราะฉะนั้นเราเราก็ถ้าเปรียบเทียบกันกับบ้านเราก็คืออยุธยาครับ เราก็จะเห็นว่าโปรตุเกสเป็นชาติแรกเช่นเดียวกันที่จะมาติดต่อค้าขายหรือว่ามา มีความสัมพันธ์กับอยุธยานะครับ เพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าการเดินเรือในสมัยโบราณเนี่ยคนโปรตุเกสนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้ ก่อนจะไปเข้าเรื่องว่าเรามาที่นี่มาทำอะไรกันมาดูแล้วมีโอกาสยังไงเนี่ยก็จะพาเที่ยวที่โคชิก่อนนะครับโคชิเป็นเมืองท่าเล็กๆนะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าสไตล์มันก็ยังมีอิทธิพลนะที่ได้รับจากทางตะวันตกจากทางยุโรปมาเนี่ยเยอะครับก็จะมีทั้ง ตัวท่าเรือนะครับหรือตัวป้อมป้อมปราการเนี่ยแล้วก็บริเวณนั้นก็จะมีพวกร้านกาแฟเก๋ๆมีพวกพิพิธภัณฑ์หรือมีร้านขายของ souvenir อะไรที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็ พอเสร็จจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปดูมันก็จะมีตัวพิพิธภัณฑ์ที่เรียกว่า Dutch Museum นะครับหรือ Dutch Palace ก็มีเป็นเหมือนกับพระราชวังแต่เป็นพระราชวังที่ก็ก่อร่างก่อร่างสร้างขึ้นมาโดยคนพื้นถิ่นแหละครับก็ใช้ศิลปะพื้นที่พื้นถิ่นเนี่ยสร้างขึ้นมาแต่ว่าก็มีอิทธิพลนะครับมีเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับ ของชาวดัชมีการวาดภาพเหมือนแบบสามมิติมีภาพภาพหนึ่ง Amazing มากเลยครับเราหันไปทางไหนปลายเท้าหันตามเราได้ไม่น่าเชื่อนะครับเป็น วิวัฒนาการหรือวิทยาการที่เกิดขึ้นมาเป็นร้อยๆปีมาแล้ว เมืองเมืองนี้ครับก็ ด้วยความที่เขาเป็นเมืองท่าแล้วตอนนี้เนี่ยครับเศรษฐกิจเขาก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากมายทางสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวก็เล็งเห็นครับว่าการเข้าไป approach หรือการเข้าไปที่ไปชักชวนไปชวนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีมากๆนะครับซึ่งคราวนี้เรา ไปเจอกับนะครับคนที่มาเป็นผู้ซื้อนะครับหรือเป็นตัวบริษัททัวร์ในพื้นที่ที่เมืองโคชิเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเจ้านะครับก็ คึกคืนกันทีเดียวในการที่เจรจาธุรกิจ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติวัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่อง
ทีนี้ด้วยความที่เขาเป็นเมืองเศรษฐกิจใหม่เนี่ยครับมันก็ทำให้มี กำลังการซื้อครับแล้วก็ พฤติกรรมของเขาก็คือเหมือนเหมือนกับว่าคนที่อยู่ทางใต้เนี่ยจะมีอารมณ์แบบชิลๆอารมณ์เป็นเมืองศิลปะเป็นเมืองที่มีมีคนที่กล้าจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวแต่นอกเหนือไปกว่านั้นครับในเมืองนี้เนี่ยอย่าลืมในสังคมที่มันมีขนาดใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าประชากรในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแซงจีนไปแล้วนะฮะตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคนแล้ว ย่อมมีเรื่องของสังคมผู้สูงวัยนะครับย่อมมีเรื่องของคนพิการนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ทางผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับจากจากทางสมาคม ATTA เนี่ยครับให้ขึ้นเป็นวิทยากรพูดเชิญชวนนะครับก็ไปเชิญชวนไปพูดให้ฟังว่าในมุมมองของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนนะสำหรับทุกคนทุกสภาพร่างกายเนี่ยก็ไปเล่าไปพูดไปคุยแล้วก็ได้รับความสนใจมากพอสมควรทีเดียวแต่ตรงนี้ต้องยอมรับตรงๆครับว่า สำหรับตลาดเอเชียอาจจะเป็นเรื่องใหม่พอสมควรนะครับว่าเขาก็ยังมีความไม่มั่นใจเรื่องพวกนี้เคยพูดกันมาหลายครั้งหลายตอนแล้วนะครับว่าการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยมันต้องเริ่มจากความไว้เนื้อเชื่อใจมันต้องเริ่มจากความไว้วางใจหรือมั่นใจนะครับเขาถึงจะเริ่มมาแต่ก็เป็นการจุดประกายครับที่บอกเขาว่าประเทศไทยเราพร้อมประเทศไทยเราสามารถที่จะนำพาผู้คนและก็พ่อแม่พี่น้องหรือปู่ย่าตายายที่เขาอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยในลักษณะการเดินทางแบบครอบครัวเนี่ยก็มาเที่ยวได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับทีนี้ ที่เมืองโคชิเนี่ยเราเจอสิ่งที่เราประทับใจอยู่หลายต่อหลายอย่างทีเดียวนะครับเออเราผมมองดูเนี่ยครับว่ามีโอกาสที่เราสามารถจะนำพานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มาเที่ยวบ้านเราได้เพราะอะไรเขามีนิสัยใจคอคล้ายๆกับกับทางเราคือยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดีมีความช่วยเหลือมีมีลักษณะของการที่เอ่อ เป็นมิตรนะฮะมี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 ความเป็นมิตรเพราะฉะนั้นอาจมันผมว่าตรงนี้สอดคล้องกับสิ่งที่ที่เป็นเรานะครับเป็นความเป็นไทยเพราะฉะนั้นเราก็ลองดูครับว่าตลาดของเอ่อเมืองโคชิจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนะครับเอาภาพมาให้ดูกันว่าบรรยากาศในรอบๆระหว่างที่เราจัดงานแล้วก็ที่เราไปไปสำรวจมามีอะไรบ้าง เชิญชมได้เลยครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรัก
การเดินทางสู่อีกเมืองหนึ่งครับซึ่งเป็นเมืองที่มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับก็คืออเมดาบัดนะครับอเมดาบัดเนี่ยเป็นเมืองที่เอ่อเรียกว่าอาจจะไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวหรือมีเป็น ความคล้ายคลึงนะครับมันมีส่วนคล้ายส่วนต่างกันกับเมืองโคชิแต่ว่าอเมดาบัดเนี่ยแต่อเมดาบัดเนี่ยเป็นเมืองที่เขาเรียกว่ามีเศรษฐกิจค่อนข้างแข็งแรงครับมีเรื่องของการเป็นฐานการผลิตของ อะไรหลายต่อหลายอย่างแล้วก็เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าเ, เรื่องเมืองนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเป็นเมืองที่รายได้สูงจริงแต่ว่าก็มีเ, เรื่องปัญหาไม่ใช่เรียกเหลือเรียกปัญหาเลยสภาพที่เราไปเห็นมันก็จะมีเรื่องรถติดรถลาอะไรกันมากมายแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยรีแลกซ์เหมือนกับเมืองโคชินะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เราเป็นจุดขายของเราก็ได้นะครับว่าเขาบินมาจากเมืองเมืองอเมดาบัดเนี่ยมาเมืองไทยประมาณสี่ชั่วโมงนิดๆสี่ชั่วโมงครึ่งไม่เกินนะครับเป็นไฟล์ที่ไม่ได้ไกลมากจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้เขาได้มาพักมาผ่อนมาเที่ยวนะครับก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันเพราะว่าการอัตราการจับจ่ายใช้สอยที่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่ามั่งคั่งทีเดียวนะครับแล้วก็แต่เราอะไม่ได้ออกไปทำในใน สำรวจเมืองสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องเนื่องจากเวลาที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าเราจะโฟกัสอยู่กับในงานซึ่งภายในงานนี้ครับก็มีท่านกงสุลใหญ่นะครับของเมืองมุมไบจากประเทศไทยเนี่ยครับกงสุลใหญ่ของประเทศไทยที่เมืองมุมไบเนี่ยให้เกียรติมาเป็นประธานในช่วงเปิดงานแล้วก็ดูแลพวกเรานะครับดูแลงานเจรจาจนถึง เย็นค่ำเลยครับก็มีความรู้สึกว่ามีความมั่นอกมั่นใจนะครับทั้งนี้ก็งานของ ATTA เราเนี่ยครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เช่นเดียวกันนะครับก็ช่วยเหลือเราเต็มที่อย่างดีนะครับแล้วก็มีการบินไทยอีกครับที่ก็มาเป็น มาสนับสนุนมาช่วยกันทำให้งานนี้มันดูครึกครื้นนะครับแล้วก็ วางกลยุทธ์ในการที่จะเชิญชวนให้คนที่อเมดาบัดเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองไทย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับอเมดาบัดเนี่ยครับก็เป็นเมืองที่เขาเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่ไม่มีแอลกอฮอล์ขายเลยนะเขาห้ามขายแต่เขาไม่ได้ห้ามดื่มสมมุติคุณเอามาจากที่อื่นก็ดื่มได้ไม่เป็นไรแต่ว่า ร้านค้าโรงแรมต่างๆร้านอาหารไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เรียกว่าเหมือนกับมีความศรัทธามหาตมะคานธีนะครับก็เป็นเมืองที่ที่เขาแล้วก็เป็นเมืองเกิดเป็นบ้านเกิดของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอ่อเหมือนกับว่า ผู้นำไม่ทำอะไรเขาก็เมืองเขาก็ร่วมไม้ร่วมมือร่วมใจกันไม่ทำนะครับก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องพวกนี้อย่างที่บอกครับพอเวลาเขาเดินทางจริงๆผมดูจากตอนที่เราเดินทางออกจากเมืองอเมดาบัดเนี่ยที่ดิวตี้ฟรีผมก็เห็นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวมา flight เดียวกับเรานะครับเป็นชาวอินเดียเนี่ยก็แวะที่ดิวตี้ฟรีครับก็คงจะ มาสนุกกันเต็มที่แหละเพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้กินนะครับอาศัยตอนมาเที่ยวนี่แหละแอบกินซะหน่อยหนึ่ง บรรยากาศในการเจรจาธุรกิจนะครับเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยก็แน่นอนครับเราเดินทางกันมาหกสิบกว่าหกสิบประมาณหกสิบเจ้านะครับก็มากันเกือบร้อยชีวิตมาจากประเทศไทยเพื่อที่จะมาออกบูธมา เจรจาธุรกิจมาโชว์สินค้าเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเรื่องบริการทางการท่องเที่ยวให้กับคนทั้งสองเมืองได้ดูทีนี้ ตัวเลขนะครับของเมืองที่อเมดาบัดเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวว่ามีผู้ลงทะเบียนแล้วก็ผู้เดินทางเข้ามาร่วมงานในฐานะผู้ซื้อหรือ buyer เนี่ยครับมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัทนะครับก็เจรจากันเรียกว่าสนุกสนานเข้มข้นทีเดียวแล้วก็ในเมืองนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมก็ได้รับมอบหมายได้มีโอกาสขึ้นไปบนเวทีไปแชร์นะครับไปเล่าให้ฟังเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะครับตอนนี้บอกว่าการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยเข้มข้นทีเดียวนะครับเรามีโอกาสที่จะนำเรื่องราวดีๆในเรื่องของไอเดียดีๆหรือโครงการดีๆจากประเทศไทยเนี่ยครับไปบอกกล่าวที่ให้กับหลายๆหลายๆประเทศในนานา ประเทศที่ที่เรามีโอกาสได้เดินทางไปเดินทางไปทำงานร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขตัวนี้เนี่ยครับ จากทั้งสองวงมีการประเมินกันไว้อย่างนี้นะครับว่า ตัวเลขที่น่าจะก่อให้เกิดทางด้านเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับเป็นตลาดใหม่เลยเนี่ยนะครับไม่น่าต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาท ตัวนี้เนี่ย เราลองไปฟังนะครับว่าคนที่จัดงานหรือคุณจรนะครับอาจารย์จรของเราเนี่ยครับเป็นอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA ของเราเนี่ยครับเป็นผู้ที่นำพาพวกเรานะครับแล้วก็ เป็นผู้หัวเรือใหญ่ในการจัดงานในครั้งนี้ไปลองฟังดูครับว่าเขามีแนวกลยุทธ์มีผลที่ตอบรับแล้วก็ คาดหวังว่าเราจะได้รับอะไรจากการเดินทางมาทำงานร่วมกันกับคนในประเทศอินเดียในครั้งนี้ครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความ
ครับงานอันนี้ก็คือเป็นงาน Amazing Roadshow Thailand ซึ่งเป็นการที่เรานำผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นบริษัททัวร์เป็นโรงแรม หรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาที่อินเดีย เพื่อมาพบปะกับผู้ประกอบการบริษัททัวร์ที่อินเดียที่เขาส่งคนอินเดียไปเที่ยวประเทศไทย จะได้เกิดการเจรจาธุรกิจร่วมกัน เรียกว่าเป็น business matching ซึ่งเรามีผู้ประกอบการจากไทยมาถึง หกสิบ ราย แล้วเรามีผู้ประกอบการจากอินเดียเนี่ยเข้ามาเจรจาธุรกิจร่วมกันเกือบประมาณเกือบ สองร้อย ราย ซึ่งสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินให้เราได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทจากการที่เรามาโรดโชว์ครั้งนี้
ไปที่เมืองไหนบ้างครับ
งานนี้ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เป็น Amazing Roadshow Chapter ทรี เป็นครั้งที่ สาม แล้วที่ทางสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวของเราได้จัด ปีนี้เรามาที่เมืองโคชิทางใต้ แล้วก็เมืองอาเมดาบัดทางตะวันตกของอินเดียครับ ก็ผลที่ได้รับคาดการณ์ว่าเราจะสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ให้ประเทศไทยได้มากกว่า สามแสน คน และสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท จากการมาเจรจาธุรกิจในครั้งนี้ครับของทางบริษัทเราก็มีรับจัดส่งนักเรียนไทยมาเรียนประเทศอินเดียด้วย แล้วที่สำคัญเรามีมอบทุนเรียนฟรีนะครับในระดับปริญญาตรีให้กับนักศึกษาไทยที่นักเรียนไทยที่จบม หก แล้ว สามารถมาเรียนต่อปตรีที่นี่ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนค่าหอ เป็นทุนเรียนฟรีและเป็นทุนให้เปล่าด้วยในหลายๆสาขา ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรม บริหารธุรกิจหรือคอมพิวเตอร์ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้ทุกปีครับ จากโครงการนี้ก็คือหนึ่งคือเราสามารถสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย อินเดียเป็นประเทศที่เก่งด้านวิศวะด้านคอมพิวเตอร์นะครับ เด็กไทยเราก็มีโอกาสที่จะมาได้เรียนฟรี โดยทุนเรียนตรงนี้ก็มีมูลค่าหลากหลายล้านบาท หรือท่องเที่ยวอินเดียก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัท เจ ไอ ที Center ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ ที เซ็นเตอร์ ดอท คอม ขอบคุณมากครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ
ผู้ประกอบการที่เดินทางกันไปกับเราในคราวนี้นะครับประมาณ หกสิบ กว่ารายเนี่ยครับก็เท่าที่ได้มีการพูดคุยแบบไม่เป็นทางการนะก็เดินทางกันไปอยู่กัน สี่ถึงห้า วันเนี่ยก็ได้คุยกันค่อนข้างเยอะหลายๆเจ้าอยู่เหมือนกัน ทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับบอกว่ามาได้ได้ผลตอบรับเกินคาดเกินกว่าสิ่งที่วางแผนเอาไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นตลาดใหม่มันเป็นสิ่งที่ ตลาดเหล่านี้ผมเท่าที่ผมเคยได้ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณจรคุณจรก็บอกว่าปกติเวลาเราจะทำรถโชว์หรือว่าก็เลือกจะไปแต่เมืองใหญ่ๆซึ่งเมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีเอเย่นใหญ่อยู่แล้วซึ่งเขาก็มีกำลังในการที่จะพาคนของเขามาเองหรือว่ามาทำเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยกับบริษัททัวร์ไทยอยู่แล้วทีนี้แต่เมืองที่เป็นเมืองเล็กๆนะครับแต่ว่า ถ้าศึกษาให้ดีมีการเตรียมข้อข้อมูลมีการวางแผนมีการ research นะครับวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนำพาผู้ประกอบการมา จำนวนคนเขาเยอะครับในแต่ละมณฑลในแต่ละรัฐของเขาเนี่ยในแต่ละจังหวัด หลายจังหวัดเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เรานะครับว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ทำงานประสานงานร่วมกับคนในภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่จะไปโปรโมทไปประชาสัมพันธ์แล้วก็ชักชวนคนเหล่านั้นครับกลับมาเที่ยวในประเทศไทยได้อย่างไรตลาดอินเดียยังเป็นตลาดที่น่าสนใจมากนะครับหลังจากที่เราต้องมองเห็นว่าตัวเลขการท่องเที่ยวของหลายๆตลาดถดถอยลงไปนะครับตัวเลขที่เราคิดว่ามันมาจากทางตลาดยุโรปก็ดีเนี่ยว่ามีตัวเลขที่ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าต้องลงไปในรายละเอียดในรายละเอียดที่ลึกๆจริงๆนะครับว่าลงไปแล้วการเดินทางมาของท่องเที่ยวของยุโรปเนี่ยมันเป็นซีซั่นที่มันมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่ตลาดอินเดียครับยังคงแข็งแรงยังคงที่ยังอยู่ในระดับบนๆสามารถนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศได้เพราะฉะนั้นตรงตลาดอินเดียเราลองวิเคราะห์ดูครับว่าถ้าทาง ATTA เนี่ยครับก็พยายามจับนะครับในแนวทางแล้วก็ดูในกระแสว่าเราสามารถที่จะชักชวนคนหรือดึงคนตรงไหนมาเพื่อให้เกิดเม็ดเงินที่จะเกิดประโยชน์กับการท่องเที่ยวโดยรวมกับประเทศไทยครับ ก็สรุปสองเมืองนะครับเมืองโคชิกับเมืองอเมดาบัดสองเมืองเนี่ยสอง mood กับหนึ่งภารกิจที่ทาง ATTA ได้ไปทำ โคชิเป็นเมืองศิลปะริมทะเลมีกลิ่นอายยุโรปนะครับผสมอินเดียแล้วก็มีเรื่องราวที่แบบชิลๆเป็น slow life จิบกาแฟดูบรรยากาศลมทะเลนะครับ เป็นตลาดที่ตลาดอินเดียที่อยู่ในตอนใต้ผู้ประกอบการเน้นครอบครัวกลุ่มเล็กใจใหญ่แล้วก็กลุ่มที่เป็นแบบพวก Gen Y หรือว่ากลุ่มที่เขาเป็นมีกำลังการซื้อที่ยังเป็นกลุ่มเรียกว่า ยังเป็นวัยรุ่นนะครับก็อยากอยากเขามีคอนเทนต์ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อเมดาบัดเป็นเมืองพลังแห่งการค้านะครับจังหวะเร็วแบบนักธุรกิจทุกคนมาเจรจาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับรู้เรื่องแล้วก็มีเรื่องของเอ่อมีทัวร์สำหรับผู้สูงอายุไหมเนี่ยก็มีคนมาสอบถามอยู่เพราะนั้นก็เตรียมตั้งรับกันให้ดีนะครับคนอินเดียส่วนใหญ่ก็ยังเปิดใจกับเรื่องของ Tourism for All นะครับเขาอยากรู้ว่า accessible tourism ไอ้เมืองไทยรับได้จริงเหรอเพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ในหัวเลยเท่าที่ดูนี่โดยเฉพาะเขาเป็นตลาดใหม่ๆแล้วก็เขายังไม่ค่อยรู้จักประเทศไทยมากนักเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียกว่าพาเขามาสำรวจตรวจดูและมีการพูดกันคุยกันนะครับก็มาถึงสุดท้ายโอกาสที่เราจะมองกันต่อไปก็คือว่าพอเรากลับมาจากคราวนี้เราคงจะไม่หยุดแค่นี้ครับในฐานะที่เป็น ทีมงานแล้วก็ในกระบวนการที่เรามีแนวความคิดที่จะต่อยอดนะครับพานำพาประเทศไทยทางด้านการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย ให้เกิดมีการเรียกว่าสร้างความมั่นคงแล้วก็เกิดความยั่งยืนนะครับเราก็ทำงานต่อยอดกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากให้ชมบรรยากาศนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามีจังหวะหน้าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมก็จะเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งจะไปเป็นที่ไหนหรือจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจแล้วเรากลับมาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน